การสบายดีทุกคนเนาะนี่อาจารย์นชิมาให้แนวคิดและการถากในการสร้างกำไรจากเว็บไซต์ของเปเพนตุนี่เนาะอ่าโดยเงื่อนไขเนาะเมื่อนี้อาจารย์เอาเงินมา5้าเหรียญเนาะ5้าเหรียญเบิ่์นบารจะสร้างกำไรได้บ่เนาะซึ่งเงิน5้าเหรียญนี่ตกเป็นเงินลาวก็ประมาณ10ไปล้านเนาะเดี๋ยวกับโมบอนกันเนาะโมบสี่ปล้านนี่จะสร้างกำไรได้จากวะเนาะในประมาณ4-5นาทีเนาะโอเคเดี๋ยวชิบุจะได้ให้โมบอนกันในคลิปนี้เลยเนาะโอเคก่อนอื่นอาจารย์กะจะมาเอาเงินก่อนทุกคนเนาะเงินจากห้าร้อยเหรียญเนาะ แต่ก็จะมาเบิ่งตลาดก่อนทุกคนเนาะตลาดทิศทางของตลาดอาจารย์เบิ่งในโลกของตลาดกันเนาะคนเนาะตลาดนี้เริ่มจะต่ำกับฐานเชื่อว่าเป็นแนวต้านทุกคนเนาะทุกคนสังเกตเบิ่งว่าน่าจะต่ำกับฐานที่เป็นแนวต้านเลยเนาะฉะนั้นออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะเบิ่งก่อนเนาะว่ามันจะแน่นอนบ่ออเดอร์นี้เนาะโอเคเนาะน่าจะเปะเลยกับต่ำกับฐานที่เป็นแนวต้านเนาะโอเคน่าจะมีโอกาสลงมาหลายเนาะออเดอร์นี้าจารย์คออินเลยเนาะคอขายลงมาเนาะ ขายดูบายเนาะเซถที่ว่าจานตาขายคืออาจารย์อธิบายไปไปไม่อกี้เลยทุกคนเนาะตามกับฐานที่ว่าเป็นแนวต้านเนาะทุกคนเนาะให้ทุกคนพยายามตามขายนะเห็นบอกมีการลงมาคือสูงทุกคนเนาะตัวนี้แม่นอาจจะเทียกับเทคนิคนะครับแนวต้านเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้เนาะเดี๋ยวออเดอร์นี้น่าจะมีปัญหาทุกคนเนาะมีการลงมาต่อได้บอลงมาอีกได้บอมั่นใจทุกคนเนาะค่อนข้างที่จะมั่นใจสูงเนาะออเดอร์นี้เนาะเอาออเดอร์นี้น่าจะสร้างกำไราได้เนาะโอเคทำงานทุกคนเนาะถือว่าสร้างกำไรได้ออเดอร์นาะ อ่าห้าวระเรียนี่กำไรเลยทุกคนเนาะกำไรสไปล้านเลยเนาะอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะมาออินดีกซะออินดีกจะออเดอร์ซานทุกคนเนาะออินดักจะออเดอร์มาเบิ่งกันออเดอร์นี่เนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี่จะขอออินดีกเนาะออินดีกเนาะออเดอร์นี่เนาะอาจารย์เลือกที่จะซื้อขึ้นไปเนาะไซต์ที่ว่าอาจารย์ตามซื้อเนาะอาจารย์สเก็ตเบิ่งว่าแท่งเทียนที่ผ่านมาแท่งเทแท่งแหนงเนาะ มันบอสมากทะลุ s a 5ลงมาเนาะสนั้นออเดอร์นี่อาจารย์ค่อนข้างที่จะมั่นใจสูงนะวันเนาะอาจารย์เลือกที่จะตามซื้อขึ้นไปเนาะมีโอกาสขึ้นไปขึ้นหลายเนาะแต่หลายคนอาจจะตามขายได้เห็นออเดอร์แบบนี้เนาะคิดว่ามันจะลงมาเรื่อยๆเนาะแต่โมเมนทุกคนสะเก็ดทั้งเทียนที่ผ่านมาของมันมันก็เป็นตลาดอ่าตลาดสีนะกคนเนาะอ่าสนั้นออเดอร์นี่อาจารย์เลือกที่จะสวนเนาะโอเคกำงามนะวันเนาะออเดอร์นี่กะกำไรไปประมาณเสาไปล้านเนาะเออกว่าเลยทุกคนเนาะประมาณเสาไปล้านหลึ่เนาะ สามสามล้านเกือบ30ล้านเนาะใบเนาะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมาเบิ่งอีกทุกคนเนาะเบิ่งออเดอร์ต่อไปทุกคนเนาะอ่าออเดอร์นี้เนาะอืมออเดอร์นี้อาจารย์จะขอไปเก้าร้อยเหรียญเนาะขอขายลงมาซะเนาะทุกคนเนาะเปเดอ๋ยวด้วยสไตล์ซะเนาะออเดอร์สุดท้ายออเดอร์นี้วินโบวินอาจารย์ก็จะหยุดเลยในออเดอร์นี้เนาะเพราะว่ากำไรอาจารย์ขาหลายแล้วทุกคนเนาะอ่ะ ปอะด็นนี้ทาวาา่าซ่างกำไรได้อาจารย์ก็หยุดทว่าโบวินอาจารย์ก็จะหยุดเลยเดี๋นี่เนาะไปในฤดยสุดท้ายเนาะกำไรประมาณสักสองพันเหรียญน,นี่ก็โอเคเลยทุกคนเนาะโอเคเลยนะเเล,ยนะลงมาเดียบ่ลงมาต่อเดียบ่ลงมาอีกเดียบ่โอเคง,งามนทุกคนโอ้กำไรหลายเลยนน 2, บบทุกคนเนาะกำไรสองพันกับสองร้อยกุหรียญทุกคนเนาะกำไรอาจารย์ก็ประมาณหลายสี่สิบแปดกุลาบเนาะขึ้นห้าสิบกุลาบทุกคนนะเนาะอ่ะ ที่ว่าคลิปนี้เนาะสามารถสร้างเงินสร้างกำไรได้เนาะสำหรับใครที่ว่ามักหัดในการเทรดการลงทุนเนาะก็สามารถเข้ามาปรึกษากับอาจารย์เลยเนาะอาจารย์กับพร้อมที่จะให้คำแนะนำเนาะในการเทรดออเดอร์มันม่นใจเพราะมั่นใจเนาะโอเคนะทุกคนเนาะไว้พบกันคลิปหน้าเนาะหวังว่า